ขอบคุณครับสาธุครับ
สวัสดีครับ
จะเห็นลูกสาวครับ
เอาเป็นฉากอีหลาเด้อ
ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้อง อุ๋งอิ๋งมาแล้ว แต่ว่ากติสายทาข้อมูลเนี่ยเด้อพี่น้องครับผม สายทาข้อมูลเนี่ยจักน้อยครับ ช่องป๋าโก้ทายพ่อท่านเขาแล้วครับผม
สองทุ่มหกนาที
มาในสุดเสือสีเขียวสุด น่าจะเป็นเสือบ้านฮักครับพี่น้อง
เอาแล้วถ่ายวันที่ห้าถ่ายที่ไหนอ่ะ
โอ้เสือใหญ่ไล่
เอาหลังสารภาพ
หน้าแดง
เพราะว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับแบบ กับมาเต้นอาหารนะ
อย่าลืม
พี่น้อง
โอ้ย
เอาติดบน ติดอยู่แล้วล่ะ
เจอกันครับบ๊ายบาย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะ
ใครไป
เปล่า ก็โหลดไปก่อน
ไม่ทันแล้ว
นี่พี่สมพิษ สองทุ่มหกนาทีให้ อีกห้าร้อยคะแนน
ก็ต้องหาอันนี้เนี่ย
สองทุ่มหกนาที
ปกติจะไปหน่อยบอยู่นี่
เออนี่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 
ปกติมีแต่ยังปกติอยู่
เงียบมาก
ยังโหลดไม่เสร็จ นี่
อยู่ที่มอนดินครับ
ว่าคอยเปิดโอเคโอเคคอยพูด เงียบไปว่าคนบ้าน ตัวความเด้อ อยู่ห่างขาโอ้ยผมแล้ว
แต่ว่าอยากกินตะบักหุ่งอยู่ด้วยแต่ว่ากินกับ
โคตรชุยมาก
เดี๋ยวจะเปล่า
คนติดตามผมก็ติดตามผมจริงก็จะรู้สไตล์ผมเลย
ที่วัดมาส่วนเหรียญเอ็มวีทั้งเถาทั้งคนสดใส
โว้ยหลับว่าเถาเด้อหลับว่าเถาก็สิเล่นเองเวลาเป็นนักร้อง
หลานจะเล่นเองหลานใหญ่จะเล่นเอง ลาผู้โป เอาอยากเป็นลาน้ำเขาเนาะมันเกิดก้อนกับศิลาตัว ลาธนดล เลยกับน้องอาหารกินเขา ขอบคุณค่ะ
สาว
เพลงพี่แอนบอก
ไปแล้ว
สู้กันมาเท่าใด
ตำตำมันมันแซ่บอยากตำอีกนะ ส้มตำตำอร่อยแล้วคนไหนตำอีกตำอะไร
วันนี้เขาสาผมเลย
วันนี้ชัดครับดีแท็กครับ เครือข่ายตายมันนี่ดีแท็กยิ้มเปื่อยๆเลยเนี่ย คนนี้ใช้ดีแท็กยิ้มอย่างเดียวเลย
ไม่รู้สิครับ
ดีแท็กดีแท็กต้นมันอยู่ใกล้
ดีแท็กเขาอยู่ตรงนี้
เราโมงเช้าจะพี่น้องอย่าลืมพากันไปปั่นยอดวิวนะคะ
จะเอารายเดือนหรือว่ารายปีฮะ
ๆคลิปอย่างเดียวครับ คลิปอย่างเดียว
เฟซน้องอุ๋งอิ๋งฝาก TikTok น้องอุ๋งอิ๋งฝากช่อง พ่อ เอกด้วยนะคะ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แล้วก็เพจ
เขาก็โหลดอ่ะ
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจจ้า
มีมาเดียว
ซาเล้งผู้ใดก็มีซาเล้ง โอ้ย
บัตรครับเอาลูกเลยก็ใส่
อามาขี่ข้านนั่นยางไปอัพคลิปแท้ผุนเป็นโล่ไม่เห็นไม่บีไปวันไปรับ
แม่ย่างไปโหลดคลิปอยู่พูดหลังเห็นไฟบ้านนั่นบ่
วันไปรักกันพักขาข้าเจ้า
อัพคลิปเป็นโล
เอามาเดียวเลยที่รถต่ำแม่
ใจมันมัน
ได้จับหลาว
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะเอามาเดียว
เป็นไหนมากวะนี่
เอามาเดียวเป็นผู้หญิง
ไม่หน่อยล่า
เสียง โอ้ยเสียงเอาอีกเนี่ย
อาหลงขี้
มาหลงขี้
โอ้ยหลงขี้ว่าสัน
เสียงเหินก็ไปอีก
โอ้ยผู้จัดการก็แน่นอนเดี๋ยวเสียงเรา
โอ้ยรุด
รุดแล้วบ่ ผู้จัดการข่อยรุดแล้ว
ถามอามาเดียวเสียมาเดียวกินข้าวมาหรือยัง
อามาเดียว ไม่ต้องถามหรอกอามาเดียวกินหลายหลาย
บอกกินมาแล้วจะได้บ่ขึ้นยากว่าสิว่ากินอยู่นี่นะเพราะว่ากินมันกินเขาก็ได้
ปาดของก็ดีแท้ อากาศใส่ลูก
โอ้ยเถ่าๆถือๆไปหายืนยังอยู่น้ำเด็กหน่อย
ยังเนี่ย
ทั้งเขาทั้ง
มาเดียว
ทั้งเขาทั้งบ่สดใส
มาพี่บัตจังชัน
ว่าจะขอคาระ
เมื่อการแต่งตัวคนเด้อ
หนาคือบอกเออตกรถยังมันใส่สุดเอ้ย
ปักเอือกแต่ว่าผู้ให้แล้วยังสิตกรถอีกอยู่
เป๊ะเล็บเสียเล็บเปียกออกไปสองสามเปียงที่ละเบิด
ทั้งสิว่าอามาเดียวไป
คิดว่าเจะของใส่คือสุดอันตำรวจตำหยังมาตี มาซุ่มเกื้อนอปพลนี่ปพ่อนี่
ทั้งเขาทั้งคือแขก
แขกให้ยตัวใหญ่เจะของคือแขกตัวน้อย
แขก
เคยเห็นรถเหยียบบวงมั้
เคยเห็นแม่
นี่แหละ
สวัสดีลูกสาว
เพิ่งนั้นไหน เรารถเหยียบบวงโอ้ย ตั้นบวงกับพ่อแห้งเลยเงี้ยเงียบเหยียบเขาไปเป๊ะไปอีกคนนึง
จะเป็นสารหาแนวมาวานเนาะจะมือนึงจะกินแรงเนี่ยจะละสันหาแนวมาบอกว่าว่า
สุดลมเพลงเป็นภาษากวนไก่ย้วน
ไก่ง่วงไม่แน่เลย
โอ้ โอ้ น้ำมันขาดแคลนโอ้ โอ้เป็นอย่างสัตว์เดีย
เอเนจีเขาเอเนจี จะไปยืนน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องไป
ออกดู
ออกดู ปิดมันหนีไปเลย
เอาไป
โอ้เรียบดี ไปยังสีมันกับพัดคือเด็กหน่อยน้ำมันน้ำมันขาดแคลน ซีเมนต์บ่
น้ำมัน เออเออ
ลีลาของจักรี
สังวาดเขา
เออทั้งไหวเขาบอกจะเออ
อีมือมันว่าให้เขา
เขาต้องเตรียมตัว
ป้าหลวงพ่อวัดนี้ชี้หอดซาเลียงมุติมาหา
มันสิเป็นภาคตอนนี้ผู้ใดเป็นอีหยังก็สิได้เป็นอีหยังคือเก่าแล้ว
เงียบแล้ว
อีมือมันก็จะได้ออกจากคุก
แม่อีเนี่ยเบิร์ด
เอ้ยมาอีกแล้ว
ทำไมมันเอาอย่างเงี้ย
เอาเอา
ต้องเขาเริ่มบอสงสัย
อยู่ไกลกันที่ถือก็บังซีนแน่นิดหน้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังครับ ตายอีหลาครับ
เขา
ฝากกันนะเด้อฝาก
ขอเวลาค่ะขอเวลาค่ะตอนนี้สามนาทีแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะน้อยอีหลาสิขึ้นซาวเช็คแล้วพี่น้องครับตอนนี้ครับ
ว่าดีแท็กใส่ได้อยู่
เขากินมือละหนึ่งถึงสองซองแต่ว่าพออยู่กินมือละสามถึงสี่ นี่ถามพี่เอ็น
ไม่ใช่จากซอง
กินเมื่อไรจากสองก่อน
เบิดแล้วต้มหมู่บ้านว่าเบิดมานะคือบ่เตรียมมานะเอาเตรียมเลย หนึ่งห่อมีสิบห้าซองกันบ่ เรากินคนละที
แต่ห่อใหญ่แล้วกินได้สามมือ
เออ
ห่อใหญ่
อีหลาสิขึ้นซาวเช็คแล้ว
สามมือ
เอา สิซักกับพี่หมอแล้วเอามาเลยสามห่อ
อีกแล้วอ่ะ
มาหาว่าเขาบ่บ่ดูแลบ่จัดการ เขากินแล้วห่อ
เราไปเอาไม้ครับพี่น้องครับ
อะไรอะไรมันมาแล้วเหรอ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก
ได้เวลาจะแบบว่าเตรียมตั้ง
เจ็ดสิบแปดเก้า
เอาไปหน่อยว่าติมื้อนี้
แล้วคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวอีหลาอุ๋งอิ๋งจะขึ้น sound check แล้วพี่น้องครับผมขอบคุณทุกการติดตามเด้อช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องสวัสดีครับ
ยอด